ซื้อสลากออมสินพิเศษ 1 ปี 1,200,000 บาท การันตีผลตอบแทนทุกงวดรวม 16,320 บาทนะครับ ถูกรางวัลแน่นอน 100% นะครับ แล้วก็ได้ดอกเบี้ยแน่นอน 100% และแถมนะครับสลากออมสินพิเศษ 1 ปีนะครับ ยังให้คุณได้มีโอกาสลุ้นรางวัลพิเศษที่เพิ่มขึ้นนะครับ 70 ล้านบาทจำนวน 1 รางวัลเลยนะครับ รางวัลเดียวก็พลิกชีวิตได้เลย ในวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับ ถ้าซื้อในวันนี้นะครับ ซื้อตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็จะมีโอกาสที่จะไปลุ้นรางวัล 70 ล้านบาทนั่นเอง ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษนะครับ ผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปี และแบบสลากออมสินพิเศษ 1 ปีแบบใบสลากนะครับ รางวัลพิเศษ ออกจำนวน 2 ครั้งด้วยกันครั้งที่ 1 นะครับจำนวน 30 รางวัลในเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเงินรางวัลนะครับ 1 ล้านบาทจำนวน รวมรางวัลคือ 30 ล้านบาทนะ 30 รางวัลด้วยกัน แล้วก็ครั้งที่ 2 ก็จัดหนักจัดเต็มทีเดียวจบนะครับ ก็คือ เงินนะครับรางวัลพิเศษ 70 ล้านบาทนะ รวมเป็น 31 รางวัลรวมมูลค่า 100 ล้านบาทโอ้โหครั้งที่ 2 นี่ 70 ล้านบาททีเดียวเลยนะ จริงๆผมอยากให้ซอยย่อยนะ จะได้มีโอกาส ลุ้นๆกันเยอะๆขึ้นนะครับ หลายๆคนจะได้เป็นเศรษฐีกันหลายๆคนเนาะ นะอ่ะ ในรูปแบบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกรางวัลพิเศษครั้งที่ 1 ต้องเป็นผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปีนะครับ หรือสลากออมสินพิเศษ 1 ปีใบสลากนะครับ ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2568 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นะครับ คือต้องฝากระหว่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราเคยซื้อไว้เมื่อปีที่แล้ว หรือซื้อไว้ในตอน ก่อนมีนาคม 68 เนี่ย แล้วเราก็หวังที่จะถูกรางวัลพิเศษด้วยไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้องเริ่มซื้อใหม่นะครับ นะสำหรับรางวัลสำหรับคนที่อยากจะลุ้นรางวัลพิเศษ นะครับ ส่วนครั้งที่ 2 ต้องเป็นผู้ที่ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปี หรือแบบสลากแบบใบสลากนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 15 กรกฎาคม 2568 ก็คือในวันนี้วันที่ 1 เมษายนเราเริ่มซื้อกันได้เลยนะครับ สลากออมสินพิเศษ นะครับ 1 ปี นะ จำนวนเพราะนั้นได้ลุ้นเลยนะจำนวน 31 รางวัลกำหนดการออกรางวัลครั้งที่ 1 เนี่ยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษคือวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 30 รางวัล แล้วก็ครั้งที่ 2 วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 จำนวน 1 รางวัลนั่นเองนะครับ ธนาคารเองจะนะครับแจ้งนะครับผลการ ออกรางวัลนะครับผ่านเว็บไซต์ แล้วก็ส่งจดหมายให้มารับรางวัลด้วยตัวเองนะครับที่ธนาคารออมสิน นั่นเองนะครับ สำหรับสลากออมสินพิเศษ 1 ปีนะครับใน งวดนี้นะครับของ 1 ปีแบบใบสลากนะครับจะเป็นงวดที่ 614 และสลากดิจิทัลนะครับ 1 ปี นะครับจะเป็นงวดที่ 613 นะครับลุ้นรางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาทยังคงเหมือนเดิมนะแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายแล้วก็ดอกเบี้ยบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฝากครบอายุจะได้เงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัตินั่นเองนี่คือข้อดีนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลได้อัตราดอกเบี้ยด้วย เดี๋ยวเราไปดูสลากออมสินกัน จุดเด่นของสลากนะครับเราจะมาพูดสลากดิจิทัลนะครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดิจิทัลเลยก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลนะครับทองคำแท่งหนัก 10 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอป mymo นะครับง่ายๆตรวจสลากด้วยตัวคุณเองนะครับหรือ รอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
หลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับระยะเวลาการฝากสลากออมสินพิเศษ 1 ปีตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2568 เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทอายุของสลากนะครับ 1 ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัล 12 ครั้ง ราคาขายหน่วยละ 100 บาทรายละเอียดของดอกเบี้ยฝากครบ 1 ปีจะได้รับดอกเบี้ย 0.2 บาทต่อหน่วยนะครับหรือร้อยละ 0.2 ต่อปีนะครับ20 สตางค์นั่นเองนะต่อหน่วย อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝากฝากไม่ครบ 6 เดือนหักส่วนลด 2 บาทต่อหน่วยฝากครบ 6 เดือนไม่ครบ 1 ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ซื้อสลากออมสินพิเศษ 1 ปี 1,200,000 บาทจะรับ 12,000 หน่วย 12,000 หน่วยนั้นการันตีถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย 3 ตัวเลขละ 80 บาทจำนวน 12 หมายเลขแน่นอน 80 คูณ 12 ก็ 960 บาทต่องวด 960 บาทต่องวดคูณ 12 ก็ 11,520 บาทนั่นเองแล้วก็เลขท้าย 4 ตัวเลขละ 200 บาทจำนวน 1 หมายเลขที่ได้รับแน่นอนนะครับนะเพราะนั้นมันจะถูกเลข 3 ตัวกับ 4 ตัวเนาะนะครับ200 คูณ 12 ก็ 2,400 บาท ครบกำหนดจะขายได้นะครับหน่วยละ100 บาท 20 สตางค์คูณ 12,000 หน่วยเท่ากับ 1,202,400 บาทแล้วก็ถูกรางวัลนะครับรางวัลที่ 3 รางวัลที่ 4 รวมกัน 1,160 บาทต่องวดคูณ 12 ก็ 13,920 บาท 1,202,400 บาทบวก 13,920 บาทเป็น
16,320 บาท เอาเฉพาะผลตอบแทนนะครับ อัตราดอกเบี้ย 2,400 บาท บวกกับที่ถูกรางวัลคือ 13,920 บาท เป็น 16,320 บาทนั่นเอง ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมเด็ดขาดว่าตอนนี้ช่วงนี้นะครับมีรางวัลพิเศษนะครับรางวัลมูลค่า 100 ล้านบาทห้ามพลาดเด็ดขาดกับสลากออมสินนะครับ
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ